Yeah, you really got me going. You got me so I don't know what I'm doing. Yeah, you really got me going. You got me so I can't sleep at night.
เอาละในที่สุดก็ได้เวลาที่ตูจะนอนเล่นเกมสบายใจเฉิบโอ้โหแม่งแหลกจังอุ้ยคงต้องได้เวลาอัปเกรดโทรศัพท์แล้วสินะ ถามว่าตังค์มีไหม ไม่สำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้ ในวันนี้เรามีของสุดพิเศษมาให้ทุกคนร่วมกิจกรรม Samsung Galaxy S20 Samsung Galaxy A71 อีก 2 เครื่อง ถ้ายังไม่พอเรายังแถม Wild Cores ไปซื้อ skin ให้อีกด้วย ในวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจากลูกพี่ใหญ่ Codashop featuring dtac เพียงแค่คุณเติม Wild Cores ผ่าน Codashop ติด top 3 ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเหล่านี้ ต้องเติมผ่านช่องทาง dtac เท่านั้นนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธารทิศวิธีการใช้บริการเว็บ Codashop ผ่านช่องทาง dtac step 1 กรอก Riot Account เข้าไปตรงนี้ แต่ถ้าเกิดจำไม่ได้ให้จิ้มตรงนี้ ขั้นตอนที่ 2 เลือกจำนวนที่ต้องการ เอาเท่าไหร่ดีวะ แล้วก็มาเลือกช่องทางชำระเงินเป็น dtac กรอกอีเมล address กดสั่งซื้อตอนนี้ จากนั้นกรอกเบอร์ dtac ของคุณเข้าไป อย่าลืมเติมเงินไว้ในซิมให้เรียบร้อยด้วยนะ จากนั้นก็กรอก OTP เข้าไป เท่านี้ก็จะได้ Wild Cores มาซื้อ skin ใน Wild Rift เปย์สาวๆ ไอข้อหลังนี้ไม่น่าใช่แล้ว สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ที่ด้านล่าง และก็ลิงก์เติมเงินก็อยู่ที่ใต้ด้านล่างนี่เช่นกัน เชียฝั่งตรงข้าม double AD carry ดึงมันมาดิ ดึงมันมาโอ้ย
เรียก
ขอบคุณดึงคลิปให้
จืด
และนี่แหละฮะคือ support ส่วนตัวของผมต้องบอกเลยว่าดึงไม่โดนอะไรเลย RPG
ปิงจัดปิงจัดปิงจัด
ไปลองดอกสี่ลองดอกสี่ลองดอกสี่ถอยก่อนถอยก่อน
ดึงยังดึงมายังอะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่มีไม่มี
หิวให้
ไปแล้ว
สวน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 สวยมาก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 
เฮ้ยไม่โดนแน่วะ
ทำดีทำดีกล้ามากเก่งมากขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
โอ้โหเรื่องอย่างนี้ดิวะ
โอ้โห
จะได้อะไร
ต้องงี้ดิวะ My Jungle
แอซิสไม่ แอซิสไม่ได้เลยเอ้ย
คิวก็ไม่ได้เหมือนกันนี่อะไร เอาเว้ย
จืด
ยิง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 
แข็งอยู่อ้าว
ขอขอบคุณครับได้ป้อมด้วยใครมาแล้ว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 
ใครก็ได้ช่วย เฮ้ยมันติมันติสวนได้นะสวนได้นะ
เราไปกันเราไปกันเราไป
สวนไหม
เฮ้ยวิ่ง
ยิงยิงยิงมาเว้ย
มา ADC อีโซพี
กันเออ
ตูม โอ้ยเชี่ย บัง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 ยืนต่อแถว
เอ้ย
เฮ้ยแต่ไปไออันติใส่ซิงไงนะ
เฮ้ยโดนเต็มเต็มยิงไปเก็บเอา assist ไงเห็นไหมได้กำไรเอามันเอามันเอามันเอาสวยสวยสวยยิงยิง
การจัดการเออ
ต่อย
แฟดตามดิ หาทำใครเวซ่าเหรอไอ้หนุ่ม อีกตัวไหมไอเนี่ยไม่มีเพื่อนก็เท่านั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
เออระวัง
เพื่อนมันมา
เอ้ย
ไม่น่าไปเรียกเพื่อนมันเลย ไปวะลีซินเรา reflex move
เออ เออ
อ่ะฮะโอ้
โอ้ย
ยังไง
โห move จริงว่ะ
อินเซกเอ้า
นี่ดู
โอ้ my god
เฮ้ย ไหนก้อน
OMG มังกรไหมมังกร
ได้เดี๋ยวดูเลือดแป๊บนึง
ก่อน ดูเฮ้ย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เอ้ยอะไรวะน่ะ
ไม่โดนได้ไงวะ
รอแม่งเลย
ไล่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 ไฟ
รอแม่งเลยมา
แล้ว มาอันติมาอันติอ๋อ นี่เนี่ยยกร้อยแล้วขอด้วยล้างมาฆ่ามัน ADC
เฮ้ยได้อยู่แล้ว
กล้ามากเก่งมากขอบใจขอบใจ
ไว้ กัน
นี่อันติ
มาเองโอ
เออ
ลาด้โหลาดไม่ได้วะแย่วะ มังกรมังกรมังกร
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่นี่ก็แสดงว่าโซโล่ได้อันสู้ๆ
เอ้ย ตายแล้ว
ไหนบอกว่าเอาอยู่วะเฮ้ยเวลแค่8ทำไมห้าวจังพี่ห้าวมาก
แล้ว
พี่
ขอโทษ
เฮ้ย
ฮาวมาก
ครับพี่
ผมต้องเสิร์ฟ
ระวัง
แล้วว่ะเฮ้ยมันห้าวมันห้าว
เอาวะ
เฮ้ยแน่จริงก็ยิงให้โดน โอ้โหโดน
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ปาบเรียบร้อยไม่เจ๋งจริงอย่าร้องเพลง
เออ สวย
Big Ass RPG ไม่โดนอะไรเลย
แทงป้อมอยู่ แทงป้อมอยู่แทงป้อม
เฮ้ยหลัง
ไอ้น้าพี่อาร์ม
ตายกับตายกับตาย
ใครเนี่ยไอ้เหี้ยตัว
ทำไม ADC ไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยกูโดนติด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 ยิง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 
โอ้ย
เอาอินเซกมูกูอินเซกกูแตก
ไอ้เหี้ยกูตาย
ขอบคุณกล้ามากเก่งมากขอบใจ
อินเซก
โอ้โหจบแล้ว
ข้างล่างปะในบ่อปะ
เดี๋ยวบอกมันจะขึ้นได้แล้วนะ
บ่อในบ่อ แต่ระวังไปเยอะนะระวังจะเข้าไปเกิดบ่อแทน
โอ้ย
ว่าไหนวะแลกปะแลกปะ
หลังมาพี่หลังมา
อืม เอามาเรามาเรามา
โอ้ยอ้าเอือ
นี่ไง
ไอแฟดเลยว่ะ
ตัวแตก
โอ้โห ไอบิดแข็งโง่แน่ฟาร์มจนรวยกลับบ้านเอาของดีกว่า
โอ้ออกันอยู่ ADC
เอ๊ะเป็นไร ADC อยู่บอเดี๋ยวส่งลูก RPG ไปช่วยไปแล้ว
กากัดโลอ่ะตรงป่า
โดนแต่มันไม่เจ็บเลย
จืด มาแล้วบูโต
เอาวะล่ะฮะ
เอาบัลล่าเอาบัลล่า
คิดว่าตัวเองเป็นใครกันนะฮะ
มีโซลิฟแล้ว
ไอ้หมาเนี่ยไอ้ครกไอ้
เฮ้ยโหดจังวะ
ไม่ได้หรอกตูฟาร์มมาดีเว้ย
ซาเวจัดเลย
ใส่บทละจังหวะนี้ดึงมันนะดึงมันนะดึงไม่โดน report สวย
คือดึงโดน
ไม่โดน
ไม่โดนยิงป้อมดิว่า
โอ้ ยยิงป้อมแล้วนี่เนี่ยยิงป้อมเลย
ยิงป้อมเร็วเข้าไอ้พวกเฮ้ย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 ขอบคุณที่ผลักออกมาเอ้าไอ้นี่อะไรเนี่ยกด
โอ้ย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  อ้าว
ulti เฉย
อะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ร้อนร้อนร้อนไปไปมังกร
เฮ้ยมาเอามังกรมาเอามังกรมาเอามังกรนี่
โอ้
ulti อัดมันเลย ตูม
สวย
แฟดเข้าป้อมเลย
ไหน แทงอยู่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 
ไอ้ช่วยด้วยจะตาย
โอเคของกูละตอนแรกกะว่าจะออก
ไป
IE สัก5ชิ้นเลยแต่กลัวว่าจะคอนเทนต์เกิน
ไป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 นาทันมา ตัวสิงกันนะ
โอ้โหเกือบได้2เพื่อนมันกลับมาซ้อนพอดีเอ้าติดเลสตาย
โอ้
เอาดิไข 1v3 ไป 1v3 ต้องได้วะ
โอ้โหไม่ต้องมี ADC ก็ได้เกมนี้บอกไง
โอ้โห ADC ยิงมันไป1-5ตอนแรก เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยดิโอ้โหเตะโดนตามตัว
โอ้โห
ยิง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 ฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตโอ้โหแหลกแหลกเล่นไม่รู้เรื่องบอกเลยว่าวันนี้เล่นไม่รู้เรื่องโอ้โหแล้วแจ้งเตือน YouTube ขึ้น
โคตรสวยครับผม ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไปไปไปเออสวย อัน
แจ้งเตือน YouTube ขึ้น
ไม่ใช่เลยต่อ เฮ้ยสวยโดนตายด้วยวะ
จบเกมทันที
เอสอะ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โคตรมั่วเลยสัตว์
ไอ้ลีซินเตะยก3โคตรสวย
นี่ยกกดไลค์ให้กดไลค์ให้ขอบคุณทุกคนกล้ามากเก่งมากขอบใจขอบใจ
คนเล่นดีทุกคนเล่นดีครับผม
ใช่กดคืนด้วย
<laughs> ไม่กด
อ้าว